ก้อยและนิกกี้โชว์หวานแม้ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน งานนี้ถึงกับมีดราม่าเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงคารมดีอย่างนิกกี้ณฉัตรและนักแสดงสาวก้อยอรัชพร เพราะว่ายังอยู่ในช่วงจีบหรือว่ากำลังคุยกันอยู่ แต่ก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆ ล่าสุดในรายการของนิกกี้ก็ถึงขั้นหอมหัว หอมไหล่หอมมือจับแก้ม เรื่องของสถานะนั้นหนุ่มนิกกี้ยังบอกว่ายังไม่ได้ขอเป็นแฟน เพราะกลัวฝ่ายหญิงจะอึดอัดใจรอให้ชัวร์ก่อนดีกว่า งานนี้เลยทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ถ้าไม่ใช่แฟนก็ไม่ควรปล่อยให้ฝ่ายชาย ถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้จะว่ายังไงบ้างนั้น ลองไปอ่านกันเลยค่ะ เห็นหวานทีถ่ายรูปคู่บ่อยไปออกรายการแชร์โลมาเทปล่าสุด คือแบบโมเมนต์สวีทมากอย่างนี้เรียกว่าแฟนกันหรือยังนะ ฮีนิกกี้ก็ขอตอบว่าถ้าขอเขาเป็นแฟน เดี๋ยวบอกแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟน ให้เวลาเขาก่อนไม่อยากรีบไม่อยากไป กลัวว่าแบบเขายังไม่เต็มใจ 100% แล้วเราขอเขาอึดอัดไง รอเรามั่นใจก่อนดีกว่า ก็ทำคะแนนไปเรื่อยๆ อะ ลุ้นกันต่อไปว่าวันไหน ฮีจะขอชีก้อยเป็นแฟน จะปีนี้หรือเปล่านะ feel คริสต์มาส feel ปีใหม่งี้ #แซวไม่ใช่แฟน แต่ปล่อยให้เขาทำแบบนี้แล้วหรอ แก้ไข อย่ากดไลค์เยอะ แค่สงสัยเฉยๆ เดี๋ยวติ่งถล่ม ไม่พร้อมรับมือ หรือว่าจะเม้นแบบนี้แล้วแต่กลัวทัวร์ลง และถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้ถ้าเป็นฉันคือได้กันแล้ว และหนูก็โดนเหมือนกันพี่ แต่ก็เป็นสามีที่บ้าน ที่มีลูกด้วยกันแล้วไม่ใช่กำลังจีบ ขอกดไลค์เพราะเม้นถูกใจ ถ้าติ่งมาถล่มจะเป็นผู้ช่วยรับมือ นั่นเองล่ะค่ะ